สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ผมขอนำเสนอหุ้น SABUY แต่ป่วยนะครับ ถือเป็น case study ผมได้นำเสนอไป ใน episode ที่ 1 ว่าก้าวแรก ที่ทำให้เพื่อนๆนะกล้าหาญในวงการหุ้น คือ การอ่านงบการเงินเป็นนะครับ อันนี้เป็น case study ที่เพื่อนๆสามารถนำมาประกอบการตัดสินใจทางด้านการลงทุนในหุ้นได้นะครับ เมื่อ วันที่นะครับ 1 เมษายนนะครับ หุ้น SABUY เทคโนโลยีนะครับ พุ่งขึ้นไป เกิน 6% นะครับจากราคาปิดตลาดที่วันที่ 29 มีนาคมนะครับ วันศุกร์นี่คือ 4.40 บาทนะครับ พอวันที่ 1 เมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด 5.50 บาทนะครับ ขึ้นไป 1 บาทกว่าๆนิดๆนะครับ พอเราพิจารณาแล้วก็คือราคาวิ่ง นะครับ ขึ้นไปสูงสุดเลยก็คือ 25% นะครับ แล้วลงมาปิดที่ราคา 4.70 บาท เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ มันมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือนะครับ คนเด่นคนดัง ใน วงการดาราของเรานะครับ มีความเป็นเจ้าของหุ้นนางฟ้านางงามนะครับ ได้เข้าไปซื้อหุ้น SABUY ด้วยนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยดีขึ้นไปแรง แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไปรับราคาที่เขาเทขายอย่าง 5.50 บาท 5.40 บาทนะครับ ณ วันนี้ราคาหุ้น SABUY นะครับ ตกลงมาร่วงลงมาเนี่ยชน ceiling เลยนะครับ ก็คือ 30% ปกติแล้วตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีกฎหมายรองรับก็คือหุ้น วิ่งนะครับ บวกลบต่อวันเนี่ยคือขึ้นสูงสุดก็ 30% ลงสูงสุดก็ 30% นะครับ ก็จะเต็มที่ในหุ้นนะครับ ของตลาดหลักทรัพย์เป็นอย่างนี้นะครับ ยกเว้นหุ้น IPO อันนี้ก็ขึ้นได้ลงได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ แล้วคราวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นอย่างเนี้ย ถ้าโดดขึ้นไปรับในราคา 5.50 บาทเนี่ยนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ 2 วันเนี่ยนะครับ มีโอกาสขาดทุนไปถึงนะครับ 2 บาทกว่าต่อหุ้นนะครับ อย่างเราซื้อไป 100,000 หุ้นเนี่ย เราก็ขาดทุนไป 200,000 กว่าบาทละนะครับ คราวนี้ เรามาพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วหุ้นวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยทำยังไงเราถึงจะไม่โดนหลอกนะครับใน case study นี้อย่างที่บอกเพื่อนๆว่า เรา อ่านงบการเงินเป็นเนี่ยเรามาดูซิว่า มันเป็นยังไงนะครับผลประกอบการดีหรือไม่ดีทำไมคนถึงวิ่งเข้าไปในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาหุ้นวิ่งสูงสุดเลยขึ้นไปถึง 25% เนี่ย แล้วถูกตบลงมาหมายความว่าอย่างไรนะครับปรากฏว่าผลประกอบการในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ติดลบนะครับต่อหุ้นเลยนะครับ11 สตางค์ แล้วทำไมมันวิ่งนะครับถ้าเพื่อนๆดูแค่นี้ดูแค่ว่า ความสามารถในการทำกำไรต่อหุ้น EPS ไม่ได้โตเนี่ยจากปีที่แล้ว1บาทต่อหุ้นได้กำไรเนี่ยนะครับ ปีนี้แทนที่จะเป็น2บาทต่อหุ้นหรือ 1.5 บาทต่อหุ้นเนี่ยอันนี้ติดลบแต่ราคาวิ่งขึ้นไปอย่างนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าเราเข้าใจงบการเงิน นะครับ EPS หรือกำไรต่อหุ้นเนี่ยผลักดันราคา ถ้า ไม่เช่นนั้นแล้วที่ผลักดันราคาก็เป็นเหล่าเทรดเดอร์ทั้งหลายหรือ corner หุ้นก็คือการ ปั่นหุ้นนะครับด้วยกราฟเทคนิคนะครับพอดูกราฟปุ๊บก็อาจจะทำกราฟแล้วก็มีการ corner หุ้นปั่นหุ้นขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราก็จะไม่เข้าสู่การลงทุนนะครับเพราะถึงมันวิ่งขึ้นไปก็คือมันหลอกนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับว่า ส่วนของสินทรัพย์เป็นยังไงบ้างจาก 2,700 ล้านเมื่อปี 63 นะครับขึ้นมา 6,000 ล้านขึ้นมา 19,000 กระโดดเลยนะครับขึ้นมา 20,000 ปีล่าสุดเรามาดูหนี้สินนะครับ ดูว่าสินทรัพย์รวมเนี่ยเพิ่มหนี้สินเป็นยังไงบ้าง ปี 63 1,200 ล้านนะครับ ปีต่อมาเพิ่มขึ้นเกิน 100% นะครับ 2,700 ล้านนะครับ ปีต่อมานะครับเป็น 7,300 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นเกิน 100% เหมือนกันนะครับปีล่าสุดจาก 7,000 ล้านขึ้นมาเป็น 9,884 ล้านเห็นไหมครับ ในส่วนของสินทรัพย์รวมเนี่ยก็คือการเอา นะครับหนี้สินรวมเนี่ยบวกกับส่วนของผู้ถือหุ้นจึงเป็นสินทรัพย์รวมนะครับ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่านะครับเอาทรัพย์สินหรือเงินลงขันลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับไปใช้หนี้ ก็ยังเป็นหนี้อีกนะครับ 1,800-1,900 ล้านบาทนะครับหมายความว่าถ้าเลิกกิจการวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นหนี้อีก1,000 กว่าล้านบาทเห็นไหมครับแล้วเรามาดูว่าในส่วนของรายได้เป็นยังไงบ้าง ปี 63 1,500 ล้านปีต่อมานะครับ
โอผีเสื้อผีเสื้อ
2,300 ล้านนะครับ
ดอกทิวลิปช่อดอกไม้
คราวนี้
ใบ
ในเมื่อนะครับรายได้รวมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับรายได้รวมเพิ่มขึ้น จาก 1,500 ล้านเป็น 2,300 ล้าน นะครับเป็น 5,000 ล้านเป็น 9,600 ล้านนะครับในปีล่าสุด นะครับซึ่งรายได้รวมปีล่าสุดเนี่ยมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาหรือใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน กับ 3 ปีที่ผ่านมารวมกัน รายได้รวมมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาแต่กำไรสุทธิติดลบนะครับเพื่อนๆมีความเข้าใจเรื่องของงบการเงินตรงนี้ปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็ นะครับตัดสินใจเลยว่าเราไม่เข้าลงทุนในหุ้นตัวนี้เด็ดขาดนะครับเพราะงบการเงินเนี่ยไม่ผ่านนั่นเองอันนี้เป็น case study นะครับในการศึกษาหุ้น SABUY แต่ป่วยนะครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับในเรื่องของข้อคิดการลงทุนไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ